สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับผม ห่างหายไปนานวันนี้เรามากับ Victorinox นะ รุ่น Sportsman Red นะครับ รุ่นนี้ธรรมดาไหมธรรมดาเฮีย แต่มันแปลกตรงไหนรู้ไหมคนไม่ค่อยขายกัน คนไม่ค่อยขายกันนะครับ รุ่นนี้เท่าที่ดูเนี่ย มันก็จะมีมีดเยอะหน่อยมีเครื่องมือเยอะนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่อยากจะได้ซื้อมันไปนะฮะไอ้มีดรุ่นนี้แม่งจะมีปัญหามากกับสนามบินนะครับ ผมบอกเลยนะมันจะมีปัญหามากกับสนามบินแต่ผมบอกแล้วว่าที่สนามบินเนี่ยมันมีบริการไปรษณีย์อยู่ เผื่อเพื่อนบางคนก็ลืมมาไว้นะครับผมเจอบ่อย คือเรียกได้ว่า บิน100รอบกูเจอประมาณสัก90รอบอ่ะกูเป็นคนเหี้ยฮะลืมเหี้ยลืมแล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็ส่งมาลืมจริงลืมเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ลืม <laughs> เพื่อนๆอย่าเป็นอย่างผมนะฮะ เอาไปห้อยพวงกุญแจแล้วก็ลืมขึ้นเครื่องแล้วเขาก็ตรวจแล้วเขาก็เฮ้ยพี่เอาไปไม่ได้เอากูก็ต้องเอาไป ส่งไปรษณีย์อีกก็เอาเป็นว่าถ้าเจอผมอะที่สนามบิน10รอบอะไปรษณีย์ได้แดกเงินผมนะ9รอบแน่ๆฮะ ชัวร์ครับผมเป็นลูกค้าที่ดีของไปรษณีย์นะ <laughs> มันก็จะมีมีดที่เปิดขวดแล้วก็เป็นไอ้ที่เปิดไวน์แล้วก็มี ไอ้มีดเย็บหนังประมาณนี้ฮะไม่ได้แปลกแตกต่างน่าสนใจแต่ที่น่าสนใจก็คือ ไอ้มีดรุ่นนี้ที่ร้านเราก็จะแถมซองหนังไปให้ด้วยนะครับแต่ว่าซองหนังเนี่ย บอกตรงๆนะผมก็ซื้อหนังมาหนังอะแผ่นหนังอะซื้อมาจากตลาดแล้วก็แผ่นหนังที่เขาแบบเป็นเศษเหลือๆเอามาเย็บมั่งมีรอยมีอะไรมั่งก็ว่ากันไปนะแต่ผมแถมมาให้ฟรีเลยนะ ผมแถมมาให้ฟรีเลย ก็คือเพื่อนๆเอาไปใส่ซองหนังคือมี Victorinox เป็นที่อะไรไม่รู้ซองผ้าเขาไม่เอาซองหนังเขาเอาไงนี่อ่ะโอเคซองหนังเอาก็เอาโอเคเราก็เย็บซองหนังมาขายนะครับ ขายไปขายมาพี่แถมได้ไหมอ่ะแถมไปเอาอยากได้ก็แถมไปให้นะครับเพราะว่าซองหนังเนี่ยเราผลิตเอง ที่ร้านนี่แหละผลิตเองอ่ะใครผลิตอ่ะกูนี่ไง รับประกันเลยงาน handmade ครับไอซองหนังส้นตีนที่เห็นเนี่ยงาน handmade ครับ handmade จริงๆฮะ hand คือมือ ผมลองเอาตีนเย็บดูแล้วมันเย็บยากมันทำยากครับก็เลยเอามือเย็บก็เลยเป็นแบบเนี้ยสวยมั่งไม่สวยมั่งก็แล้วแต่เพื่อนๆนะแล้วแต่ชอบนะฮะ ซื้อไปก็ถ้าซื้อรุ่นนี้นะผมก็จะแถมไปให้ด้วยเพราะว่ามันเป็นซองแบบ เขาเรียกว่าเหมือนสั่งตัดเลยอะแล้วก็ที่ขาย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 แม่งจนหมดละหมดก่อนโควิดก็คือมีซองสีอื่นตอนนี้คือแม่งเหลือสีนี้แล้วก็ซองสีดำ สนใจซื้อรับประกันเย็บด้วยมือเพราะลองเย็บด้วยตีนแล้วมันเย็บยากมันเย็บไม่ได้นะฮะราคาก็ตามที่ผมลงไว้ข้างล่างนะครับในรายละเอียดเล็บ ใน description อะไรก็ลองเข้าไปดูนะรายละเอียดเพิ่มเติมมันเป็นอย่างนั้นนะครับ คนที่อยากซื้อมีด Victorinox ก็คืออย่างที่บอกนะฮะเด็กรุ่นใหม่มันคงไม่ซื้ออะ แต่คนซื้ออาจจะเป็นคนรุ่นเก่าคนรุ่นโบราณหน่อยเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่มันอะไรอยากได้เด็กๆอยากซื้อเหมือนผมเลยเด็กๆก็เดินไปได้แค่ดูอ่ะไอ้เหี้ยพอโตมามีตังค์หน่อยก็ซื้อพอโตหน่อยมีตังค์ซื้อไอ้เหี้ยเปิดร้านแม่งเลยเป็นอย่างนั้นฮะ แต่จะพูดไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อย่างนี้เนี่ย <laughs> ผู้ใหญ่หลายคนอาจจะไม่ชอบนะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะมันเป็นคำพูดติดปากครับ ผมก็เป็นแบบนี้แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายกับใครนะฮะก็เอาเป็นว่าถ้าสนใจรุ่นนี้ เฮ้ยชอบชิ้นเดียวในโลกและไอ้ซองส้นตีนเนี่ยแม่งมีอันเดียวในโลกนะเพราะว่าผมทำมันเองเลยผมผลิตมันขึ้นมาเอง นะครับเพราะว่าก็ต้องหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวมั่งเลี้ยงบ้านเลี้ยง ก็ว่ากันไปฮะจะจ้างลูกจ้างก็ไม่มีเงินจะจ้างเขาแล้วนะครับ แล้วก็นำเสนอมาสินค้าอะไรเราผลิตได้แล้วก็ทำเอง สวัสดีครับผม